สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับช่องน้องดาพาแซ่บคือเก่าค่ะ มาพ้อกับคุณแม่คือเก่าค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยคุณแม่สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ปาดปาดปาดแต่สะอ่อน พูดนะ หมากเดือ อัน ว่าหมากเดืออีหยังเกาะ หมากเดืออันหมากเดืออีหยังเกาะพ่อหมากเดือปองบ่ ฮะ มันกินได้บ่ เป็นหยัง ฮะ เป็นหยังค่อยมีพิษ มันเป็นตาแซ่บนี่ล่ะนี่ อืม กัดแตกบ่เปาะ นี่ พี่น้อง คือว่าเป็นตาแซ่บแท้ มันเป็นยางหลาย คุณพ่อขอยว่ามันกินได้อยู่นี่นี่ แต่ว่ามันเป็นยาง ก็ยางคือกันล่ะกับบักเดือนั่นน่ะพี่น้อง หอมคือกันพร้อม แต่ว่าหันอันเพิ่นบ่พากินเพิ่นพากินแต่บักเดืออัน อันนั้น แต่ว่าบักเดืออันนี้นะอันคุณแม่ก็บ่เคยกิน เพิ่นก็บ่พากินนะพี่น้อง แต่ว่าอั่น เว้าหมายถึงอัน ยางมันน่ะคุณแม่ยังเคยเอาอัน ไข่มดแดงมาใส่ไปซิดปลาเนาะใส่ยางบักเดือนี่แหละไปซิดปลาพี่น้องพู้นน่ะ มันเป็นดกอีหลีพู้นน่ะ เต็ม หมากเดือ พู้นน่ะ เต็มเหง้า เปิด พู้นน่ะ โอ้โหสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน หมากเดือพี่น้องหมากเดือหมากเดือปองพู้นน่ะ เออโธ่ พู้น น่ะ อื้อหือ เป็นปูดเป็นเป้าเป็นฮอดอยู่เหงาพี่น้องพู้นน่ะ ปาด เป็นตั้งแต่เหงาพี่นะขึ้นไปนะ จนสุดปลายพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย หมากเดือหมากเดือแต่สะอ่อนแฮง อู้พู้น เต็มต้นเต็มต้นเต็มต้น คักคักคัก เอาเบิ่งแล้วก็ไปต่อพี่น้อง ดอกดอกผักกุม ดอก ดอกมันนี่แหละแซ่บแซ่บ เอาเจ้าจองอย่างนี้เจ้าก็มาเด็ดดีล่ะ พี่น้องเอาดอกผักกุม แซ่แซ่บ ขั้นส้มเอาไปสั้นขั้นส้ม ขั้นส้มแซ่บแซ่บกินกับป่นแซ่บปะเนี่ย มีหอดทางหมดแดง กองไว้ ล่ะพี่น้อง ดอกผักกุม ไปขั้นส้ม แซ่บ อยากแก่ละเนาะดอกอ่อนๆให้แล้วเนาะ ดอกบานใหม่ๆเนาะ จองอีกหรือเปล่าเสียตัวนี้ โอ้โอ้ใส่ ไปเกาะเครือไม้ ได้บ่เนาะ โอ้ ห่างๆแล้วเพิ่นแย่แล้วพี่น้อง บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ครับ
โอ้ พี่น้องไข่มดแดงพี่น้อง คุณแม่ไปได้มาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ เต็มเลย อันนั้นไปแย่ไข่มาได้จังซี่ล่ะพี่น้องมันบ่อันนั้น
<laughs>
บ่ได้ไข่ตึงน้ำเพิ่นหลายโอ้เข้าเจ้าสะอ่อนเพิ่นไปแย่เพิ่นได้ไข่ตึง
นี่พี่น้อง ระไข่น่ะใหญ่เลย
เฮ็ดจังได๋เขาจะออกได้เลย
เออเออ
ปาดออกไปเบิดเลย เจอ เจ็บ เมียน
ฮะ
สต๊อปไว้ก่อน เลือกแล้วสิประมาณนี้พี่น้อง โอ้ยได้ก้อยหนึ่งอยู่ ไข่มดแดงไข่มดแดง กินยากกินซา เพิ่นขึ้นต้นบักฮุงอ้าว สมาไปหอนออกจังสั้นเนาะ เฟืองใส่แม่เพิ่นไตออก หญ้าใส่แม่มันไตออก นี่คุณแม่สิเอาน้ำล้าง ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แม่ยังบ่ออกเบิด ได้เหยาะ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  พี่น้อง เลือกแล้ว ได้หลายอยู่ ได้ลาบหนึ่ง ไข่หน่อยไข่ตึงผสมกัน ปัดออก สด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 พี่น้องสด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  ไข่มดแดงสดสด ล้างล้างแป้งออกบัดนี้พี่น้องล้างขี้ฝุ่นขี้ฝอยออก มันสิหยา ซาวเอาแต่ไข่ เอาล้างอันนี้ออก จามพี่น้องเลย โอ้ เบิ่งแม่มันฟูขึ้นมา แกงแกงอันนี้ออกพี่น้อง เอาอัน ผ่านี้มาแกงแม่มันออก คือบ่อยากออกนะ บ่แม่นอันให้ลูกกูลงขี้ตมแล้วบ่หั่น แกงแม่แม่เพิ่นจะติดผ้าขึ้นมาพี่น้อง แม่เพิ่นก็จะติดผ้าขึ้นมา โหดออก ติดสิคะหอมแดง เขาก็กรองเอาพี่น้อง บ่กรองแล้วมันสิบ่นั่น โอ้แต่สะอ่อนบ่สวยบ่ พี่น้องเอ้ยผู้ดีได้ก้อยน้อยๆก้อยหน่อยหนึ่ง
<laughs>
นี่ล้างออกแล้ว
ว้าว
ได้ซ้ำนี้ พี่น้องเอ้ย
งาม แต่แซ่บพี่น้อง
พาพี่น้องมาก้อยไข่มดแดง อัน น้องดาอันซอยหอมใส่แล้วพี่น้องแต่ว่า แม่สิมาปรุงเครื่องใส่บัดนี้ ผู้ดีได้ก้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยจะแม่นหากินยากกินซ้ายเจ็บป่วยเบิดมันกัด <laughs> เพิ่นขายแพงก็เป็นแต่ซื้อเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่นเอายากคัก เบิ่ง เอา น้องดาใส่หอมกับพริกแล้วคุณแม่สิมาใส่ ชูรสน้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่พอมีรสนัว ตามด้วยน้ำปลาแดกเอาข้าวคั่วมาเลยลูก ใส่น้ำปลาแดกน้อยหนึ่ง อืม ทำนี่พอ เค็ม น้ำปลา น้อยหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง นี่แหละ หอม หอมมาใส่อีกลูก หอมพอและบ่ะ ใส่หอมหลายๆไว้สิแซ่บนี่เนาะพี่น้อง อืม ก้อยไข่มดแดงหอมหอยหอย เอา แมงวัน แมงก่อกวน อืม ปาดปาดปาดได้กินไข่มดแดงนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะพี่น้อง ปาดปาดปาด อืม อืม อัน ที่จริงนะพี่น้องไข่อันน้อยๆนี่นะมันก็เป็นไข่ตึงของมันนี่นี่นี่พี่น้อง แต่ว่าอัน มันยังบ่ใหญ่ อืม อืม เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ นี่อันนี้นี่ไข่น้อยๆนี่พี่น้องนี่ แม่นไข่ตึงเบิดแต่ว่ามันยังบ่ใหญ่เนาะ โอ้คันใหญ่เบิดนี่แล้วพอแห้งพุ่นน่ะ ได้บักหลายพุ่นละ เอามาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องพี่น้องเอิ้นเบิดสุขูสุคนเอิ้นพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เด้อพี่น้องเด้อมากินไข่ก้อยไข่มดแดงน้ำคุณแม่กับน้องดาเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องดาซิมให้พี่น้องเบิ่งเหมือนเดิม อ้ำ วู
อื้ ม
แซ่บบ่ลูก
แซ่บจ้ะ
พอดีบ่หรือเค็มหรือจาง
พอดี
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาขอ
น้องแซ่บ
เออ
อืม
เอาเอิ้นพี่น้องมากินแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
มาได้จ้า มากินไข่มดแดง
อืม โอ้
น้องดา
ยคุณน่ะ
แซ่บครับ
<laughs>
ฝากช่องน้องดาด้วยนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็กดติดตามให้ได้ด้วยจ้า ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย